อ๋อยำน้ำ
เชิญค่ะ
ยำใส่เรือแยกน้ำคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาที่อ่าแกงไตปลาเมืองคอนนะคะ แล้วก็
อ่าปลาร้าค่ะไม่ไม่ปลาร้าก็ได้
ยำขนมจีนปลาทูนะคะ
เผ็ดหน่อยใช่ไหมคะค่ะ
นี่ค่ะ วันนี้นะคะพามาที่ร้านนี้เลยค่ะนี่
ปลาร้าเอาเก็บหมูบักก่อนเป็ดหน่อยไก่เป็ด
แกงไตปลานะคะ อืม
ต้น
แกงไตปลาแห้ง
ค่ะ ไม่ปลาร้านะ
อืม แล้วก็ อันนี้ อื้อ อื้อพุงปลาค่ะ อื้อพุงปลานะคะ เพื่อนๆ อืม ขนมจีน อันนี้ก็คือกินกับขนมจีนได้เลยนะคะ โอ้ตะโตตะโต เออไม่ใช่ตะตอ อันนี้มันคือ
คิดเจอ
อันนี้มันคือนี่
โอเคตัวตีตัวตีนะ
แต่พี่จงจะซื้อเอาไปกินกับขนมจีนนะคะ
ไม่รู้คนนี้ไม่ได้อะ
เออเอาไปกินกับ
มีสองคนมานะ
ส้มตำค่ะ อืม
อ๋อตัวตีนะเดี๋ยวทำไมไหม
ส้มตำส้มตำนี่น้องก็มาซื้อยำนะคะ นี่ก็คือยำ ยำขนมจีนนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ยำขนมจีน ชุดเท่าไหร่เจ๊
ห้าสิบจ้า
ชุดละห้าสิบบาทนะคะ เผ็ดน้อยเออ
ได้ไหมคะ
เผ็ดน้อยเผ็ดมากบอกได้เลยนะคะนี่ค่ะ
บอกได้เลยค่ะ
น่าทานไหมล่ะเพื่อนๆ โอ้โหเห็นไหมเจ๊ก็กำลังทำนะคะ กำลังปรุงเลยนะคะ ยำขนมจีนนี่คือยำขนมจีน ขายเป็นชุดก็มีนะคะ เพื่อนนี่ครึ่งกิโลหนึ่งกิโลนะคะ พร้อมน้ำ
ต้มน้ำจ้า
อืม พร้อมน้ำเลยนะคะ มีน้ำแกงหลายอย่างนะคะแกงนครอืม
มีไตปลามีน้ำเคย มีขี้ด
อือฮึ
ี
อืม พี่เดนะคะ
มีน้ำ
ดูไปด้วยกันนะคะ เพื่อนๆพามาชมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขายดีๆขายดีๆอร่อยนะคะ เพื่อนๆใครชอบกินยำขนมจีนนะคะ
วันนี้ฝนตกไม่มีคน
อืม วันนี้ฝนตก ตกนานด้วยดีเนาะ
ใช่
อืม
เอาขนมจีนชุดหนึ่งหกสิบบาท ขนมจีน
อืม ขนมจีนชุดหนึ่งหกสิบบาทเนี่ยจ้าเนี่ยจ้า
เอาน้ำยาอะไรคะ ครึ่งกิโลนะคะลูกค่ะ
น่าทานมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ใครชอบ ทานขนมจีน มีน้ำยาหลายอย่าง มาซื้อบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
มาซื้อบ่อยเนาะ ประหยัดแล้วก็ได้เยอะด้วยเนาะเออไม่เสียเวลาไปทำเองเนาะทำเองหมดหลายบาทกว่านี้นะ
ใช่ อร่อยอร่อย
เออ ขึ้นชื่อ อันนี้นี่ก็อร่อยนี่ นี่ อื้อพุงปลานะคะ อื้อเขาเรียกอะไรนะ
อื้อพุงปลา พุงปลาอื้อ
พุงปลาอื้อ นี่ค่ะ
ค่ะ
ชุดนี้ค่ะ เพื่อนๆนี่ค่ะ
หกสิบจ้า
นะคะ เจ๊โชว์หน่อยจ้าโชว์โชว์หน่อย นี่นี่หกสิบบาทเห็นไหมคะ เพื่อนๆนี่ ขนมจีนได้ทั้งเข่งเลยนะ เนี่ย อ่าหกสิบบาท กินได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะอิ่มทั้งครอบครัวเลยหกสิบบาท
ใช่
บอกเลยว่า ของดีเมืองตรังนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ของดีเมืองตรังนะคะ เนี่ย อาหารอร่อยอร่อยมีเยอะโอ้นี่คืออะไรคะ
นี่มีปลา ปลาค่ะ
ปลา
ปลาใส่น้ำเคย
อ๋อ ปลานี้ใช่ไหมต้มแล้วเอามาใส่น้ำเกลืออืม
ต้มแล้วค่ะใส่น้ำเคย น้ำยา
อ่า
โลนึงค่ะ เอาโลหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำยาอะไรคะ
อ่า
เอา
อืม
เอาสองถุงได้ไหมคะเอาแบบ เอาไอ้นั้นถุงหนึ่งแล้วก็ แล้วก็
อันนี้ที่ดีนะ
ที่เด
พี่เดเห็นไหมเพื่อนเพื่อนขายดีเจ๊ขายดีขนาดฝนฝน
อันนั้นคือน้ำ
อันนี้พุงปลาอื้อลูก
อื้อพุงปลา
อื้อพุงปลา
เจ๊นี่ อันนี้เท่าไหร่นี่
อันนั้นสิบบาทจ้า
นะคะสิบบาทช่วยอุดหนุนเจ๊ก็ด้วยนะคะสิบบาทเอาละค่ะเพื่อนๆเราก็
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ มาอุดหนุนเจ๊ก็ด้วยนะคะนะคะ แกงไตปลาเมืองนครนะคะยำขนมจีนนะคะปลาทูนะคะ ศูนย์หกสามหกเก้าเจ็ดเก้าสองหนึ่งห้านะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกยอดไลค์อ่ายอดติดตามแล้วก็ยอดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย